พี วี พี โหมดใหม่เข้ามาแล้ว ตีตัวละครไหนถึงจะดีที่สุดจัดทีมแบบไหนดี และก็มีการแจกตัวละครสุดโหดอย่างยูโน่เอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับผม
Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีชาวเกม Black Clover M กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งในตอนนี้นะเราอยู่ในกิจกรรมลานประลองแบบใหม่นะซึ่งเป็นอีเวนต์จำกัดเวลาเนาะโดยสนามประลองตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสนามประลองเดิมแต่ว่ามีการแบนคลาสตัวละครแบนสายตัวละครแล้วก็แบนเกณฑ์ mage นะครับผมแต่รอบนี้เนี่ยมีการแบนแค่คลาสตัวละครครับนั่นคือสายแท้งแล้วก็สาย healer นั่นเองครับผมอ่าการแบนสายแท้งสาย healer ทำให้หลายๆคนเนี่ยบอกได้เลยว่าเจอแต่ทีมรถแห่ใช่ไหมแน่นอนครับว่าวันนี้ผมก็จะมาจัดทีมรถแห่เออแต่จัดกันยังไงนะผมแล้วก็เอาไป พี วี พี แบบไหนนะครับผมถึงจะรอดมากที่สุดเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโดยการจัดทีมนะสิ่งที่ทุกคนควรที่จะมีนั่นก็คือทางด้านของจูเลียสครับ อันนี้ยังไงก็ควรที่จะมีเลยนะถามว่าทำไมเพราะว่าทีมรถแห่เนี่ยมันมีการฆ่ากันตายอย่างแน่นอนครับผมใน turn แรกและจูเลียสเนี่ยมันสามารถเกิดมาใหม่ได้อย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปเจอทางด้านของโนเอลยังไงทีมโนเอลเนี่ยก็แพ้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมไม่ต้องสืบนะ ดังนั้นก็ควรที่จะใส่เป็นทางด้านของจูเลียสครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีถ้าเกิดว่าใส่เป็นโนเอลผมว่าน่าจะโดนรับแรงกระแทกตีนอย่างแน่นอนก็แนะนำเป็นทางด้านของไอริสแล้วก็ไลอาเอามาประสานกันนะครับผมก็พอเล่นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีก็คงต้องจำใจเล่นทางด้านของโนเอลนั่นแหละ นะก็ค่อนข้างรอดยากอยู่ทีนี้นะครับผมสิ่งที่ทุกคนควรมีก็คือผู้นำขบวนรถแห่นั่นคือฟินดาวนะครับผมสีแดงแล้วก็วันทอสสองตัวนี้นะครับผมในการนำขบวนเนาะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมในการลดความเร็วอันนี้ใช้โลตัสก็ได้เอาไว้แปะ debuff เพราะว่าเนื่องจากศัตรูเนี่ยไม่มีมาร์ทแล้วยังไงก็ติด debuff แบบว่าอย่างแน่นอนครับผมอันนี้ก็ใส่มาแต่สิ่งที่ควรระวังนิดนึงนะครับผมเนื่องจากทีมนี้เนี่ยเป็นทีมเร่งความเร็วแล้วก็ลด speed ด้วยปัญหาที่จะเจอก็คือถ้าเกิดคุณไปตีนะครับผมไอ้พวกตัวละครที่มีลิสต์อยู่อันนี้มีปัญหาอย่างมากเลยนะเพราะว่าลิสเนี่ยมันมีอมตะครับหรือว่าจะใส่เป็นทางด้านของชาร์ลอตก็ได้นะผมเวลาตีคนตายแล้วจะได้เล่น turn เพิ่มเติมอีกเออจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโดยสำหรับอุปกรณ์ของฟินดาวครับสิ่งที่เราเนี่ยควรที่จะใส่ก็คือเซต speed ดาวนะส่วนในเรื่องของไอ้พวกนี้นะผมจะเป็นสีทองอะไรอันนี้เราไม่ต้องสนใจนะทุกคนใส่ใส่มาเถอะนะแล้วก็อีกเซตหนึ่งนะผมจะใส่มาติดก็ได้นะหรือว่าจะใส่เป็นเซตตัวอื่นก็ได้ไม่มีปัญหาครับเพราะเซตนี้เนี่ยมันจะให้ความเร็วก็ต่อเมื่อเราได้รับสถานะผิดปกติอยู่อาจจะโดน debuff ฝ่ายเขาเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ต้องไปสนใจก็ได้พวกเซตพวกนี้ และก็ที่สำคัญแล้วก็จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยชนะได้มากขึ้นนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของ speed ครับถ้าเกิดว่าใครมีสีม่วงเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่า speed โคตรแดกนะผม speed เพิ่มขึ้นแค่อันเดียวอะ่ะเราลองคิดดูว่าเฮ้ยเราใส่เซต speed จริงๆเซต speed มาจากไหนบ้างหนึ่งเลยครับผมการอัพดาวตัวละครเนาะฟินดาวเนี่ยมันมีการให้ speed อยู่แล้ว อย่างที่สองครับมาจากเซตอุปกรณ์ซึ่งออฟเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วเนาะดังนั้นการใส่เซตเนี่ยคุณสามารถใส่ได้เหมือนกันอยู่แล้ว แล้วก็ความเร็วเนี่ยมันเท่ากันอยู่แล้วครับผมแต่สิ่งที่จะวัดกันจริงๆเลยก็คือทางด้านของไอ้นี่แหละนะครับผมหินศิลาอย่างเดียวเลยใครมีหินศิลาสีม่วงนะครับผมแน่นอนว่าได้เปิดก่อนถึง speed จะนำแค่หนึ่งแต้มนะผมก็ได้เปิดก่อนครับเพราะฉะนั้นมันมีผลอย่างมากเลยเนาะต่อให้เราเนี่ยจะใส่เซตเหมือนกันแล้วก็ตามอ่ะทีนี้นะครับผมวันทอสกับฟินลาวใส่เหมือนกันไม่ต้องสนใจอะไรนะครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมทางด้านของโลตัสอันนี้ก็ใส่เหมือนกันเลยก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยจะเอาเรื่องความเร็วเนาะได้แบบว่าลด speed ฝ่ายเขาก่อนจากนั้นนะครับผมตัวสุดท้ายเลยที่เราขาดไม่ได้คือทางด้านของ จูเลียสเรานั่นเองครับผมถามว่าจูเลียสใส่ speed ไหมใส่ครับ
の魔法は何だい？
<laughs> จูเลียสใส่ speed อะไรถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่ speed เป็นทางด้านของสี่ชิ้นไปเลยนะครับผมอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่สี่ชิ้นเนี่ยมันก็จะเบาใช่ไหมผมก็แนะนำไว้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นทางด้านของ speed ดาวแต่ถ้าเกิดว่าใส่เป็นตัวนี้ถามว่ามันโอเคไหมไม่โอเคครับมันไม่ได้ในเรื่องของผลความเร็วเลยเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องติดทางด้านของ debuff ก่อนถ้าเกิดว่าฝ่ายศัตรูตายปุ๊บนะครับผมเขาเกิดขึ้นมาเขาโจมตีจูเลียสเรากลับคืนจูเลียสเราตายสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่ได้ผลของทางด้านของ buff อยู่แล้วเนาะดังนั้นเราจะเอา speed มาวัดกันเพราะฉะนั้นแล้วใส่เป็นทางด้านของ speed ดาวซึ่งผมใส่ตัวนี้ถามว่ามีผลไหมไม่มีผลนะครับผมใส่ตัวอื่นดีกว่าและเหมือนกันครับที่ขาดไม่ได้ก็คือเล่นทีม speed นะครับผมก็ต้องวัดกันที่ speed นะหินศิลาสลักลงไปครับผมอ่ะสำหรับทีมรถแห่นะผมก็จะมีเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับทีมนี้เนี่ยมันจะแพ้แค่ตัวเดียวก็คือทางด้านของไอ้ตัวนี้แหละถ้าเราไปลด turn มันรัวๆโหบอกได้เลยว่าชิบหายนะครับผมใส่เป็นทางด้านของชาร์ลอตก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกลัวว่าเขาเนี่ยจะใส่เป็นทางด้านของลิสนะครับผมมาตีเราอ่ะแล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ทีนี้เราจัดทีมเสร็จแล้วเรามาพูดถึงในเรื่องของไปตีใครดีนะครับผมแน่นอนเลยว่าการที่ทุกคนเนี่ยจะตีได้คุณต้องคำนึงถึงจูเลียสฝ่ายเขาด้วยอย่างแรกเลยคุณดูก่อนว่าเฮ้ยจูเลียสฝ่ายเขาเนี่ยดาวเต็มหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดาวเต็มเนี่ยผมไม่แนะนำให้ตีเกิดจากอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับผมเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ที่เขาห้าดาวเต็มเนี่ยเขาเป็นสุลต่านอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าเขาเนี่ยเป็นแค่สายฟรีที่ดวงดีแต่อย่างไรก็ตามกันไว้ดีกว่าแก้ครับไปหาทางด้านของจูเลียสที่มันไม่มีดาวเน้นชัวร์กว่าเพราะว่าไอ้จูเลียสพวกนี้เนี่ยการที่เขาอัพดาวไม่เต็มก็เท่ากับว่าจูเลียสเขาเนี่ย speed น้อยกว่าเราอย่างแน่นอนครับผมอย่างที่สองเลยอันนี้วัดสายฟรีสายเติมกันแบบว่าเห็นได้ชัดมากเลยนะนั่นคือไอแพ็คตัวนี้ครับผมถ้าเกิดว่าเขาเป็นสุลต่านใช่ไหมเขาจะมาซื้อแพ็คตัวนี้ สองพัน ถ้าเขาซื้อครบนะครับผมใส่ speed สามทุกตัวบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะชนะเขาคือเป็นศูนย์นะครับผมอ่ะดังนั้นถามว่าสายฟรีมีไหมสายฟรีก็อาจจะมีแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ครบสี่หรอกนะครับผมผมก็ยังไม่ได้สักอันเลย <laughs> คงไม่มีใช่ไหมว่าสายฟรีเฮ้ยผมได้ speed ไอสีม่วงเนี่ยถึงสามชิ้นเอ้ยทั้งสี่ชิ้นแล้วนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปครับว่า speed เนี่ยหาได้จากดาวนะครับผมบางตัวละครเท่านั้นอย่างที่สองคือหาได้จากเซตนะครับผมใส่ปุ๊บเหมือนกัน speed เท่ากันแล้วนะครับผมวัดแค่อย่างเดียวก็คือพรสวรรค์ครับใครใส่ทางด้านของหินศิลาที่เป็นสีม่วงนะครับผมชนะไปนะครับผมแค่นั้นเอง <laughs> ดังนั้นก็นี่แหละสิ่งที่คุณควรระวังเลยนะครับผมด้วยความที่ว่าเกมเนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่นานเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่มี speed สีม่วงกันนะผมก็ระวังไว้ด้วยเนาะพยายามเลือกจูเลียสเนี่ยที่ดาวน้อยๆนะครับผมแต่ผมแบบปีนเกลียวไงเออไปหาตีลองดู <laughs> โดนหนักมากนะผมความเร็วแบบว่าเร็วนำผมเกิดมาโอ้โหมึงเร็วได้ขนาดนี้มึงเร็วได้ยังไงก็เข้าใจเป็นในเรื่องของหินศิลามา <laughs> ทีนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของไอเหรียญลานประลองกันดีกว่าครับโดยการชนะเนี่ยเราจะไม่ได้เพชรนะครับผมได้แค่เหรียญลานประลองแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยู่อันดับตามที่กำหนดเนี่ยเราจะได้ทางด้านของยูโน่ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าคุณติด top ห้าร้อยคุณได้ยูโน่ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดนะครับผมอันนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะได้กันทุกคนอยู่แล้วเนาะนั่นคือแต้มพันห้าหรือเปล่าวะตีแพ้บ่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เนาะก็ได้เกณฑ์การอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับผมแล้วก็แต้มสามร้อยหกสิบเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยติด top ห้าร้อยนะส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแต่สุลต่านอย่างที่ผมบอกไปว่า ใครใส่หินศิลาสีม่วงเยอะนะครับผมคนนั้นก็ชนะไปเนาะได้เป็นทางด้านของยูโน่แต่ไม่เป็นไรครับผมจริงๆแค่สายฟรีเล่นไปเรื่อยๆนะผมก็ได้แล้วนะสามารถเอามาแลกยูโน่ได้ตรงนี้เนาะยูโน่ชุดว่ายน้ำนมแล้วก็การอาวุธประจำตัวครับถามว่าเราควรแลกอะไรต่อไปนะผมก็แนะนำว่ากุ้ง lobster ครับอันนี้ดีมากนะหรือจะซื้อเป็น stamina ก็ได้อันนี้ชุดไข่เนี่ยเออถ้าเกิดว่าใครเป็นสายสะสมก็มาเก็บไว้ก็ได้โอ้มีผงอันนี้ด้วยเอาไว้ craft ของเอ้ยดีดีดีแต่ว่าเอายูโน่ <laughs> เอายูโน่ให้จบก่อนนะครับผมอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยสนใจทีหลังและทีนี้ถามว่าการเล่นของยูโน่เนี่ยเอาไปเล่นในทีมไหนได้บ้างสำหรับ tier list เนี่ยเขาให้เป็นทางด้านของตัวละคร tier S เลยนะในเรื่องของการตีบอสครับอ่ะยูโน่มีอะไรบ้างโจมตีปกติครับลดความเร็วไม่เหมือนโลตัสนะโลตัสมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ยูโน่เนี่ยลดความเร็วทันทีเลยครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะดีมากนะแต่ว่าโลตัสเนี่ยมันมีการโจมตีหมู่ไงแต่ไม่เป็นไรครับผมยูโน่เนี่ยเราเอามาตีบอสอยู่แล้วและบอสเนี่ยมันมีแค่ตัวเดียวใช่ไหมเราตีไปก็เน้นลดความเร็วไปนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สองนะครับผมอันนี้จะมีการลดพลังโจมตีต่อให้มีการอาวุธประจำตัวก็คือเพิ่มความเสียหายของ skill นี้เพราะฉะนั้นแล้ว skill นี้นะครับผมไม่ได้มีผลอะไรเลยไม่ได้ดีนะเอาไว้ลด damage ของบอสกันแล้วกัน <laughs> อ่ะอันนี้ ulti ค่อนข้างดีเลยเพิ่มความเสียหายที่ได้รับเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับมุ่งโจมตีอีกด้วยมุ่งโจมตีถามว่ามันทำงานยังไงต่อให้เราเนี่ยโจมตีไปแล้วมันไม่ติดคีใช่ไหมตัวละครฝ่ายเราอะแต่ว่ามันจะได้รับความเสียหายเทียบเท่ากับการติดคีเลยจะเป็นประมาณนี้ครับผมแล้วก็ทักษะประสานเนาะจะได้ลดในเรื่องของป้องกันนะผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยเพราะฉะนั้นแล้วนะผมปัญหาคืออยู่ตรงนี้แหละเราก็ไม่รู้เลยใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะกดอะไรดีทางที่ดีนะผมแนะนำว่าลดป้องกันนะผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะสูงกว่าเนาะเฮ้ยไม่ดิไอตัวนี้ก็สูงเหมือนกันนะผมใช้ ulti ไปเนี่ยได้รับมุ่งโจมตีด้วยเออตีได้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็จัดอีกตัวละครหนึ่งก็ได้ครับผมที่แบบว่าเราจะใช้ ulti เป็นประสานอยู่แล้วเนาะมาประสานกับยูโน่ก็แปะทางด้านของไอ้ลดป้องกันได้ด้วยจะเป็นประมาณนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นตัวละครดีตัวหนึ่งเลยส่วนในเรื่องของลง dungeon ถามว่าโอเคไหมก็โอเคครับผมมี ulti ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายแต่ถามว่ามีดีกว่ายูโน่ไหมมีดีครับผมถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวนะผมมองว่าริวเนี่ยลง dungeon ได้ดีกว่าหนึ่งเลยครับผมริวสามารถลดป้องกันได้จาก skill สองแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยก็เพิ่มความเสียหายที่ได้รับอีกด้วยเนาะแต่สำหรับยูโน่นะครับผมก็มีดาวตรงนี้มาชดเชยนิดหน่อยนะผมนิดหน่อยจริงๆสำหรับยูโน่ถ้าเกิดว่ามีการโจมตีติด critical ครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่จะเพิ่มความเสียหายที่ได้รับถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันอ่าตรงนี้ก็จะช่วยให้ยูโน่เนี่ยทำความเสียหายได้แรงขึ้นแต่ที่เน้นเลยนะครับผมในเรื่องของการตีบอสอันนี้นะลดความเร็วเนี่ยมันดีมากๆเลยนะโจมตีปกติไปลดความเร็วอันนี้เห็นผลกันอย่างแน่นอนเนาะสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าเก่งแล้วก็ได้ใช้งานจริงอยู่นะครับผมในการแจกรอบนี้ถือว่าโอเคเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะและสำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนครับ